สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมค่ะ สังเกตดูนะคะ ใบยางพาราก็เริ่ม หล่นแล้วนะคะไม่ว่าแต่ยางพารานะคะโกโก้เราก็ ใบก็ผัดผัดเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะต้องให้น้ำกันหน่อยค่ะ แล้วก็ตัดหญ้าไปนะคะ ต้นทุเรียนมูซันคิงเราที่เคยแตกยอดใหม่ไม่มีน้ำไม่ค่อยได้ ดูน้ำครั้งนี้ก็ไม่ค่อยแตกยอดนะคะ เพิ่งได้ลงน้ำไป นอกจาก ลงน้ำแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปเพิ่มนะคะ ให้ปุ๋ยทางดินไปเพิ่มด้วย โหเดี๋ยวคงจะต้อง ซ่อม หัวฉีดตรงนี้นะคะ ถ้าเราลดน้ำใส่ปุ๋ยก็เพิ่ม ปริมาณการติดดอกได้ อีกนิดนึงนะคะแต่ช่วงนี้นะคะช่วงที่ แรงๆนี้นะคะปริมาณ ผลผลิตก็จะ ลดลงอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ไม่ทิ้งการดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำนะคะ ความสมบูรณ์สู้หน้าฝนเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะ บางทีติดดอกไปก็แห้งก็เหี่ยวไปก็มีค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลค่ะ ซึ่ง ถือว่าทุกขั้นตอนนะคะที่สวนเรา ค่อนข้างเอาใจใส่มากนะคะ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เราเก็บส่งขายบริษัทไปค่ะ เมื่อครบรอบกำหนดแล้วนะคะบริษัทก็มารับค่ะ การ จ่ายผลตอบแทนก็คง ครบรอบเดือนนะคะหรือว่าแล้วแต่ ถือว่าช่วงนี้ก็อยู่ที่การ บริหารจัดการของบริษัทนะคะเราก็มีหน้าที่ส่งไปตาม กำหนดระยะเวลาค่ะ สังเกตดูมันก็ แห้งดำไปหลายลูกค่ะ ครั้งนี้ต้นที่อยู่ข้างแท้งนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วลูกติดไปเยอะนะคะ ครั้งนี้ ต้นก็ ต้องพักให้เขานะคะ ใส่น้ำไปอีกค่ะ ไม่ว่าต้นไม้อะไรนะคะ น้ำสำคัญจริงๆค่ะ ขาดไปไม่กี่ช่วงเอง ช่วงปลายธันวานะคะ เราก็ ไม่ค่อยได้ดูแล เป็นกำลังใจกับ ชาวสวนโกโก้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ผลที่ ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วเนี่ย ถ้ามีการรับซื้อ ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการ ดูแลจัดการที่ดีเนี่ยผลผลิตก็ต้องดีนะคะ วันนี้พามาชม การรดน้ำช่วง กลางเดือนมกราคมค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและมาติดตามนะคะ ช่องสวนโกโก้บ้านคลองลึกของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ